ลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตหนองแขมนะคะ ในส่วนของพิธีเปิดเราก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตหนองแขม ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยยืนอยู่บนเวทีก่อนนะคะในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณพิศรัตน์เลาหะพลค่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนองแขมค่ะด้านบนเวทีค่ะ คุณศิลาโรจน์อมรอรรถวิทย์ค่ะผู้แทนสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตหนองแขมค่ะ คุณสรยุทธ์เด่นดำรงกุลค่ะประธานอาสาสมัครสาธารณสุขเขตหนองแขมค่ะคุณ บรรลือเปี่ยมพานค่ะประธานอาสาสมัครกรุงเทพมหานครเฝ้าระวังภัยและยาเสพติดค่ะ คุณบรรพตการพักดีค่ะประธานสโมสรกีฬาเขตหนองแขมค่ะ คุณอภิชยาเทพโสธรค่ะประธานคณะขับเคลื่อนเพื่อการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตหนองแขมค่ะ คุณชัยวัฒน์พัฒนาเจริญค่ะประธานชมรมผู้ประกอบการเขตหนองแขมค่ะ และคุณกฤษณะพฤกษวรรณค่ะที่ปรึกษาบริษัท C&G Environmental Protection จำกัดค่ะ ค่ะเป็นการถ่ายภาพในชุดแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
ชุดที่หนึ่งนะคะ ยืน เดี๋ยวรอคุณกฤษณะ ค่ะ ค่ะยิ้มนะคะยิ้มเยอะๆนะคะสำหรับในงานวันนี้ค่ะหนองแขมแฟร์นะคะซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 6 แล้วนะคะ